เลี้ยงง่ายขายดีนั่นก็คืออะไรล่ะ
กระต่ายขูดมะพร้าว
ใช่ถูกถูก
หนูทำแบบนี้รู้เลยกระต่าย
<laughs> ใช่กระต่ายถูกต้อง
แต่ไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าว
ไม่ใช่กระต่ายถูกขูดมะพร้าว
น้องกระต่ายของเรานี่แหละ
ถูกต้องค่ะคุณพ่อขาใช่เดี๋ยวเราไปดูการเลี้ยงของเขากันดีกว่านะคะว่าทำไมทำเงินได้ขนาดนี้นะคะนี่เลยอุ้ยน่ารักแต่ว่าไม่กล้าจับแรงนะกระต่ายอ่ะ
ถูกป่ะ เดี๋ยวเขาตกใจ
ดูเขาแบบเบาๆโอ้
เขาบอบบาง
เขาบอบบางนะคะ
อืม
คุณนาวีจันกระจ่างค่ะใช้พื้นที่หนึ่งไร่ครึ่งที่บ้านไร่พลุหมู่แปดตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ เลี้ยงกระต่ายอินทรีค่ะมีทั้งพันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์และไจแอนท์นี่มีแม่พันธุ์นะคะสิบตัวโดยกระต่ายเนี่ยจะออกลูกครั้งละ เจ็ดถึงแปด ตัวแล้วก็กินอาหารเนี่ยเหมือนวัวนมเลยโดยเขาขายทั้งแบบสวยงามนะอายุประมาณหนึ่งเดือนตัวผู้ขายตัวละห้าร้อยบาทส่วนตัวเมียเนี่ยก็จะขายตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ
อืม
ส่วนเนื้อกระต่ายขายกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโดยชาวมาเลเซียเนี่ยจะนิยมนำน้องกระต่ายเนี่ยนะคะไปทำแกงมัสมั่นนะ ส่วน
ฮะ
ใช่
เหรอ
จริงน่ารักขนาดนี้ <laughs> แต่น่ารัก น่ารักจริงๆนะแต่ส่วนที่คุณพ่ออินโดนีเซียนำไปทอดแล้วก็ทำข้าวหมกเพราะว่าเนื้อกระต่ายเนี่ยไขมันต่ำ
ฮะ
จริงจริง <laughs> นะคะคุณนาวีนาวีเล่าว่าชอบกระต่ายจึงเริ่มเลี้ยงมา หกถึงเจ็ด เดือนแล้วสิ่งสำคัญก็คือความสะอาดของฟาร์มและคุณภาพของอาหารส่วนตลาดเนี่ยก็จะมีความต้องการไม่อั้นเลยแบบนี้
โถไอเราก็เอ็นดูนึกว่าเลี้ยงน้องไว้ดูเล่นสวยๆน่ารักน่ารัก
ใช่ อืม
แต่ก็เขาก็กินกันแหละเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยเขาก็กินเนื้อกระต่ายกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาเลี้ยงกันเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็กินกันเป็นจริงเป็นจังแล้วเหรอ
ใช่กินเนื้อ
อุ้ยแกงมัสมั่นเนื้อกระต่ายอะเหรอ
ใช่
อินโดนีเซียอะไรนะไปทอด
เขากิน มาเลเซียกิน
ไปทอดทำข้าวหมกไก่อะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่
มันกินตรงส่วนไหนได้บ้างกระต่ายเราก็ไม่เคยเห็นเราไม่เคยกินไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
อืม ไม่เคยกินเขาบอกว่าไขมันน้อยอะไขมันต่ำ
อืมแต่กระต่ายกระต่ายผู้หญิงแพงกว่ากระต่ายผู้ชายอ่ะ
เนาะ ใช่
กระต่ายผู้ชายตัวละห้าร้อยกระต่ายผู้หญิงตัวละพันหนึ่งเนี่ย
ใช่
เหรอ
โอ้หรือว่าต่างกันตรงเนื้อเหรอ
เออนะ ไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพ่อนะเข้าครัว อ๋อ
อ๋อกระต่ายผู้หญิงออกลูก
นี่ อ๋อ
อืมใช่ใช่
แต่แกเขาซื้อไปทำอาหารเขาคงไม่ต้องไปร้อยไปออกลูกแล้วละมั้ง
เหรอ
ใช่แต่ตัวนี้ทอดกรอบคงจะอร่อย
พ่อ
ทอดกรอบ
<laughs> ทอดกรอบ
ทอดกรอบ
โอ้
อ่ะ
กระต่ายค่ะ
มาพูดถึงของกินก็ไปของกินกันต่อดีกว่านะครับเป็นของกินพื้นถิ่นของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานแต่ตอนนี้ลามเข้ามาในภาคกลางและหลายๆคนมาหากินกันแบบว่าถ้ามันก็ต้องเป็นช่วงฤดูอีก
ค่ะ อืม อืม
มดแดง
เออมดแดงแฝงตัวมะม่วง
แต่เราไม่ได้กิน อ่าใช่จ้ะมดแดงแฝงพวงมะม่วง
ใช่ ใช่ <laughs> ทำไมล่ะ
ระวังนะเราอะ <laughs> ระวังนะระวังนะ
<laughs> ใช่คุณพ่อ
แต่ตอนนี้นะระบาดมาที่ภาคกลางไม่พอนะครับลงไปถึงภาคใต้
นี่
มดแดงเขาแย่ไข่มดแดงกันคุณพาไปดูอาชีพทำเงินช่วงหน้าแล้งแย่มดแดงเก็บไข่
นี่
เออเป็นคำกลอนเลยเนาะพาไปดูอาชีพทำเงินช่วงหน้าแล้งแย่มดแดงเก็บไข่
ใช่ เออ
ขายกิโลละสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ
คุณฉลองชัยนาแจ้งชาวบ้านบนชาวบ้านบนปลายพญาอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่นะครับตำบลดีกว่าอย่าเป็นบ้านบนเลยนะฮะ
อืม
นะครับคุณ <laughs> ขี่จักรยานยนต์นะครับไปตามถนนสายอ่าวลึกปลายพญาเพื่อตะเวนหาไข่มดแดงในช่วงฤดูแล้งแบบนี้
ค่ะ
ตามต้นไม้สองข้างทางครับ เพื่อนำไปเพื่อนำไปทำเป็นอาหารแล้วก็ขายนะครับสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว
นี่
ตะเวนไปเรื่อยๆไปเจอที่ไหนก็แย่ที่นั่นเจอที่ไหนแย่ตรงนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ประมาณนั้น
อุปกรณ์ที่ใช้นั่นก็คือไม้ไผ่ลำยาวๆผูกติดกับกระสอบนะครับแล้วก็แย่ให้มดแลให้มดแดงเนี่ยมันรำคาญแล้วมันก็แตก
เป็นแบบนี้
ตกใจเออแตกตื่นออกมาแบบนี้นะครับบอกไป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 จากรังแกเดี๋ยวนี้นะฉันต้องการรังของแกเหลือเกิน
เออ โอ้ยแค่เห็น แค่เห็นก็คันแล้วอะ
คันไหม
คัน
เขาต้องมีทักษะนะลูกไข่มดแดงก็จะล่วงลงมาแบบนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วจากนั้นก็เก็บเลยนะฮะเทแป้งลงไปเพื่อแยกไข่ออกจากมดแดงนั่นเองนะคุณนะเป็นแบบนี้โอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ แบบนี้เลย
ยัวเยียยัวเยียไปหมดแล้วแป้ง
อ๋อ
นี่ถ้าเราเอามือล้วงลงไปเป็นยังไงเนี่ยมันก็ไต่เข้ามาสินะครับ
ก็ ตายใช่
อุ้ยสูงมากเลยนะ
อืม
อุ้ยเขาก็มานั่งมานั่งเนาะเขารู้ด้วยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปยังไงกันก่อนลากไปอย่างเงี้ยเหรอ
โห
ไม้เขายาวมากเลยนะ
ยาวต้นก็สูงโอ้
เออ อืม ขณะนี้นะครับมันก็สมกับราคาค่างวดเขาแล้วแหละ
ค่ะ
ไข่มดแดงผสมตัวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาท
อืม
ส่วนไข่มดแดงล้วนๆที่แยกแล้วให้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับขายไปเลยสี่ร้อยบาทแต่ละวันนี่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลครับ
ค่ะ
ขายหมดทุกวันด้วย
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง